เมนูต่อไปของเราก็จะเตรียมอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ผัดเสือครับเสือครับ ส่วนนี้ก็มีมันเยอะหน่อยนะครับเราก็เตรียมไปแล้วนะครับมีไม่มีนี่เนี่ยนะครับเครื่องเครื่องก็มีกระเทียมอย่างเดียวนะครับ ว่าหอมหอมไม่มีครับก็ไม่ต้องไม่ต้องแล้วครับนะแล้วแต่นะแล้วแต่นะครับ ผมกินคนเดียวครับมาเลยเนี่ยเราคะน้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 าก็ประมาณนี้ครับใบเหลืองๆอะไรอะไรก็ ผมกินกินกินหมดแล้วครับเอาเอาเอาให้ใครไม่กินก็เด็ดเด็ดเด็ดทิ้งไปนะครับมาครับเมนูต่อไปนะครับนี่ เราจะผัดคะน้า ใส่เสือร้องไห้จ้าคุณผู้ชมรอสักครู่นะครับ เราก็ทำกินบนรถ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  บ้านบ้านบ้านน้อยส่วนตัวเลยนะครับ คุณผู้ชมนี่บ้านน้อยของผมเองครับว้าว นี่ซื้อเองช่างเองแปลงเองครับว้าวไม่ใช่ครับ ซื้อมาครับแต่เขาแปลงให้ครับนี่นี่นี่ แล้วก็มานี่นะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ นี่เนื้อเสือร้องไห้ครับ ก็ยังว่านะครับไม่มีเวลาที่จะย่างนะครับแล้วก็จะดัดแปลง กินกับข้าวนะครับไม่ได้กินกับเหล้านะครับ กับข้าวครับไม่ใช่กับเหล้าครับ ก็มัวแต่เพลินๆคุย คีโมคีโมโชว์ข้างหน้า อยู่นะครับเราก็มาดูนะครับ เสือของเราเสือทอดของเราเริ่มแล้วนะครับอุ้ย นี่ครับคุณผู้ชมว้าวสีสันสวยน่ากินครับมามามาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับอือหือ นี่ เสือจ้าเสือ เราสักครู่ครับเราสักครู่ครับเป็นไอนะครับมองไม่เห็นนะครับโอ้โหพอดีไป ไอน้ำมันพุ่งขึ้นมากล้องพอดีเลยนะครับ แสงก็ปรับไม่ทันนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากต้องเสริมเสริมหลังคาบ้านนะครับนะ เสริมหลังคาบ้านนิดหน่อยครับ เนื่องจากเนื่องจากจากฝนฝนฝนฟ้าฟ้าอากาศอากาศอากาศตกตกครับนี่นี่คือมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมนะมืดมีดหมีมาเลย หุย เอเอไก่สุกยังนะสีประมาณนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ มืดไปหน่อยครับ เนื่องจากไม่ได้เปิดหลังคาบ้านเลยนะครับ บ้านส่วนตัวเลยนะครับ โอ้โหเราคลิปนี้ก็ไว้ที่นี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ ครับผมธนาน้ำของเราก็เสร็จนะครับ เสือร้องไห้ทอดครับ คุณผู้ชม มามาเดี๋ยวเราจะการปรุงก่อนนะครับ เป็นไงครับ ตักออกมาแล้วครับ หน้าตาก็จะแบบนี้ครับ ใส่แอบแล้วครับรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะการทำเมนูต่อไปเลยนะครับ ครับ ไปนะครับ เราก็จะมานี่นะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ กระเทียมนะครับ น้ำมันเราร้อนแล้วนะครับ เราก็จะการใส่กระเทียม หมูของเราลงไปเลยนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อเนื้อเนื้อครับ เสือเสือ ใส่ลงไปครับ แม่เมื่อกี้ไฟแรงครับ นี่เราก็จะเร่งไฟนิดนึงครับขออนุญาตนะครับไม่ไม่ได้มีเตาถ่านนะครับ อันนี้ ก็ต้องใช้ไฟแบบนี้นะครับ เราก็จะการผัดผัดผัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตเร่งไฟนิดนึงนะครับ เสียงก็จะมีในฟิล์มนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ครับครับเราก็อย่าไปสนใจครับ เราก็มาทำกินเราดีกว่านะครับ ทอดเราก็ผัดผัดผัดไปนะครับ นี่ไงครับเสือเสือเสือเดี๋ยวผัดสักครู่นะครับให้น้ำมัน ในเสือนี่ครับมีเป็นมันนะครับเนาะเอาออกมั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ผักคะน้าทีหลังนะครับ เราจะเคี่ยวน้ำมันนิดนึงก่อนนะครับ อู้คุณผู้ชมได้ ทำอะไรกินข้าวกันนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ กินอาหารให้ถูกหลักถูกต้องนะครับ และดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไม่มีใครมารักและดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจใครนะครับ ไม่ต้องไปแคร์คำใครนะครับ เราก็ทำกินของเราไป เรื่องของเราใครก็จะว่าเราจะกินยังไงก็ช่างเขาครับ เรากินเพื่อสุขภาพตัวเราเอง กินเข้าไปแล้วก็รู้จักเอาออกนะครับ กินสิ่งที่ของดีที่มีประโยชน์แล้วก็ประหยัดเงินประหยัดทองได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมดูสุขภาพตัวเองนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ ฝนฟ้าตกนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ สถานการณ์น้ำแล้วก็สถานการณ์พยากรณ์อากาศเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับกำลังใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักนิดครับเราจะใส่ผักคะน้าลงไปนะครับ เครื่องปรุงไม่ต้องแล้วนะครับ ผมปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรเดียวกับผัดผักบุ้งไฟแดงเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม เสือของเราเริ่มมันเริ่มไหลออกมาแล้วครับ เสือร้องไห้แล้วครับ คุณผู้ชม นี่ นี่ครับกินแบบนี้นะครับ กินแล้วก็นี่อ้วนอ้าวอ้วนเอาก็ไม่ต้องมาโทษใครนะครับเราก็โทษตัวเองนี่แหละครับใครจะว่าไงว่าไงครับ มันอยู่ที่เรานะครับ รู้จักกินรู้จักใช้รู้จักนั่นนะครับ สนใจตัวและเรื่องตัวเองนะครับคุณผู้ชม ทำกินอยู่กับบ้านเราดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปคอยดูว่าบ้านเขาทำอะไรกินนะครับ ว้าว แล้วเราต้องมาอิจฉา ดูได้นะครับ เราดูได้ครับแต่เราอย่าไปอิจฉาใครครับ เราดูแล้วเราก็มาทำกินเราเองนะครับวันนี้ใส่คะน้านะครับแล้วเราก็ใส่คะน้าลงไป ครับแล้วก็ใส่คะน้าลงไป แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็โคเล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  คนๆคุกๆเข้าๆนะครับรสชาติไม่ต้องนะครับเพราะว่าผมปรุงได้รสชาติผมถูกใจผมแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็การ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ ครับ ไก่แล้วนะครับไก่แล้วนี่ครับคะน้าของเราเริ่มอ่อนนุ่มแล้วนะ นี่ครับสักครู่ครับ คะน้าใส่เสือผัดคะน้าใส่เสือครับวันนี้เมนูนำเสนอครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม ก็ทิดโย คนซื่อจนเซอร์ก็ พร้อมกลับบ้านน้อยๆเกินที่ของผม นะครับ แล้วก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ฝนฟ้าอากาศนะครับมืดครึ้มนะครับ นี่อากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ รู้สึกไม่สบายก็อย่าลืมหาอยู่ยาทานกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เพิ่มความแรงกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับทุกท่านอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนครับ